สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ ยิปซีโอสิริกรนะ
โอสิริกร
รายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ
เป็นอะไรครับ
รู้สึกเบื่อคน
เป็นไงลมขึ้นเหรอ
ไม่หรอกมันเหมือนแล้วถามแล้วแล้วเขาไปถามอีกถามแล้วถามอีกถ้าอยากดูมากๆก็มาดูข้างหลังเลยนะมันไม่ยากหรอกนะ ดูแบบเป็นส่วนตัวไปเลยเหมาไปเลยนะ จัดให้หนักนะไม่ใช่ถามอะไรอยู่ข้างหน้าถามแล้วถามอีกนะ อืม
เป็นเพราะกินอาหารเสริมหรือเปล่ามันก็เลยขาวขึ้น
ไม่เกี่ยวอะเดี๋ยว
นี่หรือไฟมาส่องเยอะ
ไฟส่องเยอะ
อืม จบแล้วเน็ตคนจบแล้ว รอนี้อยู่ เกมมันอะไรสตอรี่อะไรน้ำอะไร น้ำหวานขนมกินดึก โอ้ยอ้วนเป็นหกสิบแปดแล้วเหรอ อะไร ไพลนี่ช่วยอะไรอ่ะ น้ำมันหอมระเหย ไพลสกัดไอน้ำไพลสกัดน้ำมัน หัวไพลสด บาดแผลอะไรเงี้ยเหรอคะ ท็อปแชร์ไหมยัง
แพ้แล้ว
รออยู่ ในนี้อ่ะ ไม่รู้ว่าในนี้นี่ยัง สลับบัญชียัง สลับแล้ว ยิปซีไม่ขึ้น อาจารย์ท็อปอย่าไอ้นี่ดิอย่าพิมพ์ไปดิ เดี๋ยวไม่มีใครมาถาม อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะฝากฝากกดติดตามเพจด้วยนะคะเพจยิปซีโอสิริกรนะคะ เร็วๆนี้จะได้พบอาจารย์ในเว็บโฮโรนะคะ บอกงานงานล่วงหน้าเลยนะ
เอาไหมภาพเนี้ย
เฮ้ยน่ากลัว
ทำไมไม่เอาเหรอ
น่ากลัวแล้วแต่ท็อปสิ ท็อปอยากเก็บเขาเก็บเดี๋ยวแล้วแต่
เอาไม่เก็บก็ได้
สงสัยสงสัยโอจะเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่หรอก ให้จะถามดูความคิดเห็นว่าควรเก็บไหม
บางคนเขาบอกว่าตัวเองเป็นหมอดูปากหมา แต่เราเราก็ไม่ค่อยอยากจะ อะไรอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่าเราพูดไม่ดีเราก็ต้องปรับปรุงคำพูดเรา เราจะถือว่าไม่ง้อใครฉันจะทำนายของฉันแบบนี้ ให้ตรงๆไปเลยอะไรอย่างนี้มันมันก็ไม่ใช่ อืม โอ้พยายามนะ พยายามหาถ้าเกิดดวงมันไม่ดีอ่ะจะพยายามหาคำที่มันซอฟที่สุดอ่ะที่มันทำให้คนเขาไม่กลัวเกินไปอ่ะ แต่ว่าต้องระวังนะเพียงแต่ว่า ไม่ให้เขากลัวมากจนแบบ จิตตกหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดว่าดวงเขาต้องเลิกกับแฟนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดแบบดีๆให้ระวังคำพูดให้ระวังอารมณ์นะ เอ่ออาจจะมีการบาดหมางใจกันได้อะไรอะไรเงี้ย เราจะพูดแบบเนี้ย สถานีค่ะ แล้วก็มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วแหละกลุ่ม
กดแชร์ออกไปแซ่
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูไปโอ้ไม่มีเลย ทำไมเป็นอย่างนี้
อืม เขาร้องเรียนแล้ววัดเสียงดังไงคนเลยมาเต็มวัดเลย วัดเสียงดัง
วัดอะไร
ไม่รู้เขาบอกว่าวัดเสียงดังงานศพสวดศพเสียงดังไงคนเลยมาเต็มวัดหมดเลย ไปร้องเรียนวัดเลยวัดสวดสวดมนต์สวดศพเสียงดังเขา
เนี่ยโอ้กำลัง ใน เนี่ย
กดแชร์ออกไป ดูดูดูตาอาจารย์โอ้ อ้อนะ เร็ว
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ กดแชร์ออกไป เล่ นี่ท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธาน ผมพูดตรงๆนะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามอันความรู้นั้นใช่ว่าจะมีใครหยิบยื่นมาให้เราได้นอกจากเราจะฝึกฝนและเรียนรู้หาเองผมอยากจะบอกไว้ว่าวิชาไพ่ยิปซีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ต้องการดูดวงหรือต้องการฝึกในการดูดวงนะเพราะว่าอาชีพเนี้ย ถามว่ามันรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามหมายถึงว่า ถ้าเรามีความรู้จริงเนี่ยเราสามารถที่จะดำรงอยู่ได้แล้วก็มีชื่อมีเสียงได้แต่ถ้าว่าเราไม่ได้ศึกษามาตั้งแต่แรกมีหลายคนนะครับ อยากเป็นหมอดูอยากเป็นผู้รู้แต่ไม่ศึกษาเมื่อไม่ศึกษาแล้ววิชาเหล่านั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆอย่างพูดตรงๆนะอย่างวิชาบางวิชาอย่างเช่นหนังกระติกหนังกระติกดีดยางเนี่ยนะ
อืม
ปรากฏว่า <laughs> มันอยู่ไม่ได้นะนะเออเรื่องเรื่องจริง นะอย่างหนังกระติกดีดยางเป่าลมนะหรือว่าไอ้นี่ไอ้ลูกลอกอะลูกลอกดูดวงผมมานั่งคิดในใจเออ
ลูกลอกอะไร
มีอ่ะลูกลอกไงลูกลอกเมื่อก่อนนี่มันมีแบบลูกลอกไอ้โงกุลอะไรเงี้ยแล้วมีเลขอ่ะเขามานั่งดูเลขดูดวงกันนะปรากฏสุดท้ายดูไม่ได้ นะเรื่องจริง
คือศาสตร์แปลกใช่
อืมมันมันมันอยู่ไม่ได้ สุดท้ายไปสุดท้ายต้องย้ายแยกย้ายกันไปตั้งตำหนัก
มีมีอย่างหนึ่งที่ โอเล่นมาตั้งแต่เด็กนะโอก็สนสนใจเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่า
เออ
เขาดูกันยังไง
อะไรอะ
โดมิโน
โดมิโนดูเขาดูจากเลขกัน
ก็นั่นน่ะดิเขาดูยังไง
ก็เลขศาสตร์ไงเป็นวิชาเลขศาสตร์ประเภทหนึ่งสมมุติเก้าเงี้ย
ไม่ไม่มันมันต้องต่อกันไหมหรือมันต้องมีเทคนิคการเปิดยังไงหรืออะไรยังไง
เทวดา ไม่มันมันมันเหมือนต้องแยกกันออก
หยิบเอามาอันนึงแล้วก็ทายได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
เออโดมิโนไง
อ๋อเหรอ
เออนะ ถ้าจะตีแบบไพ่ก็ตีใครไพ่เอามาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสด นะ ผมเนี่ย จะเล่าให้ทุกคนฟังเลยนะจากประสบการณ์ในการดูดวงมาหลายปีดีแดก ปัญหาของคนที่เป็นโรค นะแล้วมาดูดวงเนี่ย
เป็นโรคอะไร
คืออยากจะรู้เยอะแต่ว่าแต่ว่าอะไรรู้ไหมตั้งคำถามมาเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าจะให้แก้โรคนี้ได้ต้องมาดูเป็นส่วนตัว เขาจะ
โรคอะไร
เขาจะกลับมาหาหนูไหมเขาจะกลับไปหาชู้ไหมเขาจะกลับไปหาเมียเขาเก่าเขาไหมแบบคือโรคกลัวเขาเรียกโรคกลัว
หวั่นใจว่า แฟนที่แย่งมาเนี่ยเขาจะกลับไปหาคนอื่นหรือเปล่ามันจะกรรมตามทันหรือเปล่าอะไร
ตัวเองจะพ่ายแพ้ ต่อพลัง ชั้นสูงสุดพิเศษนะเอาพูดตรงๆเลย
เนอะไม่บอกตรงๆว่าแย่งเมียแย่งผัวเขามาเนี่ยเขาจะผัวจะกลับไปหาเมียเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอ่อพลังชั้นสูงสุดพิเศษ
อืม
นะผมก็บอกตรงๆเลยเลยว่า เอ่อการพยากรณ์จากหน้าไพ่เนี่ยต้องไปดูเป็นส่วนตัวเพราะว่าไอ้คำถามเดียวมันมันไม่จบหรอกพูดตรง นะ นะจริงๆหลายหลายคนแล้วนะหลายคนถามผมแบบเนี้ยการถามแบบเนี้ยมันเป็นการถามหาเรื่องนะมันไม่เหมาะนะ เอาละเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้ว อยากจะบอกนะครับแล้วว่าไอ้การที่เราเนี่ยมานั่งดูดวงคนเนี่ย บางทีเนี่ย ถ้าไม่ไม่ไม่ดูละเอียดลึกเราจะไม่รู้นะไม่รู้เนื้อหาจริงๆของการดูดวง เพราะฉะนั้นถึงแนะนำไง
จริงๆอะดูดวงข้างหน้าเนี่ยมันดูแค่คำถามเดียว
อืม
ก็จะเปิดไพ่ใบเดียวถ้าเกิดว่าอยากรู้หลายๆเรื่องก็ต้องเปิดหลายๆใบ
มันต้องเป็นชุดอ่ะเปิดเป็นชุดแบบเซติคอร์สแบบโหราศาสตร์ไทยเรื่องก็จะได้จบนะอ่ะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาย
สาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมต่างๆโดยท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
อืม เดี๋ยวอาจารย์เขาหาวเลยหาวตาม
เดี๋ยวสักพักก็จะให้อาจารย์โอไปนอนก่อนแล้วค่อยมาทำงานต่อนะ
ไม่ต้องหรอก
นะอ่ะ เอาแหละเวลามันก็หมดแล้วตรงๆนะอืมนะเปิดโอกาสให้ถามแล้วไม่ถามกันเองนะเสียมันมันก็เสียโอกาสกันไป
เป็นอะไรเนี่ยนั่งสลับกันหาวไปหาวมา